ค่ะ ความเป็นมาของการส่งเสริมการท่องเที่ยวของ Soft Power นะคะ การท่องเที่ยวเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรมของประเทศค่ะ การใช้นโยบายในการใช้นโยบายส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยอาศัย Soft Power นะคะ เป็นการเน้นใช้พลังงานที่นุ่มนวลมาก หรือสิ่งที่น่าดึงดูด เช่น อาหารศิลปวัฒนธรรม หรือสื่อบันเทิง และวิถีชีวิตเพื่อสร้างภาพลักษณ์ค่ะ ดึงดูดนักท่องเที่ยวและสร้างความบันความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างประเทศ ความหมายของ Soft Power ก็คือ Soft Power หรืออำนาจละมุน เป็นแนวคิดที่เสนอโดยนักรัฐศาสตร์ ชาวอเมริกันค่ะ โจเซฟไน หมายถึงความสามารถในการจูงใจหรือลุงหรือดึงดูดผู้อื่นให้คล้อยตามค่ะ โดยไม่ใช้กำลังเช่น ใช้วัฒนธรรม ความคิด ความเชื่อ เพื่อสร้างความชื่นชอบความร่วมมือในด้านการท่องเที่ยวของ Soft Power นะคะ หมายถึงการใช้ความน่าสนใจของชาติเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวค่ะ เช่น อาหารไทย ละคร ซีรีส์ งานประเพณี ดนตรี ศิลปะ และภาษาแฟชั่นไทยค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ความหมายพื้นฐาน Soft Power หรือในภาษาไทยแปลว่าอำนาจละมุนค่ะ เป็นแนวคิดที่เสนอโดยศาสตราจารย์โจเซฟไนค่ะ นักรัฐนักรัฐศาสตร์ชาวอเมริกันในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ นะคะ โดยเขาอธิบายว่า Soft Power คือความสามารถของประเทศหรือองค์กรในการชักจูงหรือดึงดูดผู้อื่น ให้คล้อยตามค่ะ โดยไม่ใช้กำลังหรือการบีบบังคับ พูดง่ายๆก็คือ การใช้อำนาจอย่างนุ่มนวล สร้างแรงดึงดูดจากความชื่นชอบ ความนับถือ หรือความอยากเลียนแบบมากกว่าการข่มขู่หรือใช้เงินซื้อค่ะ ค่ะ Soft Power ของแต่ละประเทศมักเกิดจากสามแหล่งสำคัญนะคะ หนึ่ง วัฒนธรรม อาหารดนตรี ภาพยนตร์ ศิลปะ ประเพณี ภาษา เช่น อาหารไทย ซีรีส์เกาหลี แฟชั่นฝรั่งเศส สอง นะคะ คุณค่าทางการเมืองและสังคม ความเป็นประชาธิปไตย สิทธิมนุษยชน ความเท่าเทียม เช่น ประเทศที่ยึดมั่นในหลักนิติธรรมจะได้รับความเคารพ สาม นโยบายต่างประเทศ การช่วยเหลือ การทูตเชิงวัฒนธรรม ท่าทีที่เป็นมิตรค่ะ ค่ะ เช่น ประเทศที่ไม่ก้าวร้าว มักได้ความร่วมมือจากผู้อื่นมากกว่า ตัวอย่างเช่น Soft Power ในโลกจริงนะคะ เกาหลีใต้ ใช้ K-ป๊อป ซีรีส์ อาหารเกาหลี ส่งเสริมวัฒนธรรมเกาหลีทั่วโลก นักท่องเที่ยวแห่ไปเกาหลีกันหมด ส่วนญี่ปุ่น ใช้การ์ตูนอนิเมะ ซามูไร และประเพณี สร้างแรงจูงใจให้นักเรียนทั่วโลกเรียนภาษาญี่ปุ่น ไทยนะคะ ใช้อาหารไทย วัด วัฒนธรรมแบบไทยๆ โปรโมทผ่านละคร ซีรีส์ และเทศกาล Soft Power กับการท่องเที่ยวค่ะ ในด้านการท่องเที่ยว Soft Power ทำให้ต่างชาติอยากมาประเทศนั้น ด้วยความหลงใหลในสิ่งที่ประเทศนั้นมี เช่น อยากมาชิมอาหารไทย อยากมาแต่งชุดไทยเหมือนละคร อยากไปสถานที่ถ่ายทำซีรีส์ อยากเรียนรู้วัฒนธรรมท้องถิ่น นี่คือวิธี Soft Power ค่ะ กลายเป็นเครื่องมือในการสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจและสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับประเทศชาติค่ะ ค่ะ
บทบาทของ Soft Power ต่อการท่องเที่ยว สร้างแบรนด์ประเทศ เช่น Amazing Thailand ที่สื่อถึงรอยยิ้ม ความเป็นมิตร และความมีเอกลักษณ์ ดึงดูดนักท่องเที่ยวเชิงประสบการณ์ เช่น การเรียนทำอาหารไทย การนวดแผนไทย หรือการเข้าร่วมเทศกาลสงกรานต์ สนับสนุนเศรษฐกิจสร้างสรรค์ เชื่อมโยงการท่องเที่ยวกับสินค้าเชิงวัฒนธรรม เช่น ผ้าไหมไทย อาหารไทย เสริมความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ใช้การท่องเที่ยวเป็นเวทีแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม รูปแบบการดำเนินนโยบายด้วย Soft Power การใช้วัฒนธรรมและประเพณี เช่น การผลักดันเทศกาลไทย ประเพณีสงกรานต์ และลอยกระทงให้เป็นเทศกาลโลก การนำเสนอเอกลักษณ์ท้องถิ่น เช่น ดนตรีพื้นบ้าน ศิลปะการแสดง เช่น โขน มวยไทย การใช้สื่อบันเทิงและอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ การดึงดูดการถ่ายทำภาพยนตร์ต่างประเทศในประเทศไทย การผลักดันคอนเทนต์บันเทิง เช่น ซีรีส์ไทย ภาพยนตร์ไทย ให้เชื่อมโยงกับสถานที่ท่องเที่ยว การสร้างความร่วมมือระหว่างประเทศ การเป็นเจ้าภาพงานใหญ่ เช่น งานมหกรรมกีฬา หรือเอ็กโป การทำความร่วมมือกับสายการบินและบริษัทท่องเที่ยวต่างประเทศ การพัฒนาเศรษฐกิจเชิงสร้างสรรค์ การพัฒนาสินค้าเชื่อมโยงการท่องเที่ยว เช่น อาหารไทย นวดแผนไทย ผ้าไทย ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและวิถีชีวิต การใช้เทคโนโลยีเชิงดิจิทัล เช่น การโปรโมทผ่านโซเชียลมีเดีย ดิจิทัลแคมเปญ การสร้างกรณีศึกษาเปรียบเทียบ เช่น เกาหลีใต้ นิยมใช้ เคป๊อป อาหารเกาหลี และการจัดงานเทศกาลดนตรี ส่งผลให้การท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นและเศรษฐกิจเติบโตขึ้น ประเทศญี่ปุ่น ใช้อนิเมะ มังงะ วัฒนธรรมซามูไร กิโมโน และเทศกาลดั้งเดิม มีการสร้าง Soft Power ผสมผสานกับการท่องเที่ยวเชิงอนิเมะ เช่น เที่ยวตามรอยการ์ตูน ประเทศไทย ใช้อาหารไทย มวยไทย นวดแผนไทย ผ้าไหมไทย และเทศกาลสงกรานต์ จุดแข็งของประเทศไทยคือความเป็นมิตร แต่ยังขาดการบูรณาการเชิงนโยบายอย่างเป็นระบบ ปัจจัยแห่งความสำเร็จ การสนับสนุนจากภาครัฐ ต้องมีนโยบายระยะยาวและต่อเนื่อง การบูรณาการกับชุมชนท้องถิ่นเพื่อสร้างความยั่งยืน การสื่อสารเชิงสร้างสรรค์เพื่อสร้างเรื่องราวที่ดึงดูดใจ การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ระบบคมนาคม การบริการ และความปลอดภัย ความท้าทายจากการแข่งขันจากประเทศที่ใช้ Soft Power เข้มข้น เช่น เกาหลี ญี่ปุ่น ความเสี่ยงด้านการทำให้วัฒนธรรมถูกทำให้เป็นสินค้าเกินไป การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมนักท่องเที่ยวรุ่นใหม่ที่ให้ความสำคัญกับความยั่งยืนและสิ่งแวดล้อม แนวทางเชิงนโยบายสำหรับประเทศไทย หนึ่ง กลยุทธ์ กำหนดกลยุทธ์ชาติด้าน Soft Power อย่างเป็นทางการ สอง ผลักดันเทศกาลใหญ่สู่สากล เช่น สงกรานต์เฟสติวัลระดับโลก สาม สร้าง Thailand Creative Content ผลิตหนัง ซีรีส์ และเกมที่เชื่อมโยงกับวัฒนธรรมไทย สี่ สนับสนุนการท่องเที่ยวเชิงชุมชน ให้คนท้องถิ่นมีส่วนร่วมและได้รับประโยชน์
สิบสี่ การใช้สื่อดิจิทัลและแพลตฟอร์มออนไลน์เพื่อโปรโมตการท่องเที่ยว Soft Power รายละเอียด รัฐควรลงทุนในการท่องเที่ยว การตลาดดิจิทัล เช่น การสร้างแคมเปญ ติ๊กต็อก อินสตาแกรม ยูทูบ นำเสนอวัฒนธรรมไทย ใช้ยูทูบเบอร์ต่างชาติทำคอนเทนต์เกี่ยวกับไทย พัฒนาท่องเที่ยวไทยมีข้อมูลครบทั้งภาษา การเดินทาง เอ อาร์ วี อาร์ และ เอ ไอ แนะนำสถานที่ เป้าหมายทำให้ประเทศไทยเป็น วิลล่า พรีไทเนชั่น ถูกพูดถึงบนโลกออนไลน์ต่อเนื่อง สิบห้า การบริหารจัดการอย่างยั่งยืนและมีการส่วนร่วมของชุมชน การมีส่วนร่วมของชุมชน รายละเอียด ต้องมีนโยบายในในชุมชนท้องถิ่นมีบทบาทในการท่องเที่ยว เช่น ชุมชนจัดเทศกาลโดยรัฐเป็นผู้สนับสนุน การแบ่งรายได้จากนักท่องเที่ยวอย่างเป็นธรรม สร้างโมเดลการท่องเที่ยวโดยชุมชน การท่องท่องเที่ยวตามชุมชน เป้าหมายทำให้ชุมชนเป็นเจ้าของการท่องเที่ยว ไม่ใช่เพียงผู้ใช้บริการเท่านั้น และยังช่วยปกป้องอัตลักษณ์ท้องถิ่น สิบหก การส่งเสริมการท่องเที่ยวสีเขียวและการท่องเที่ยวที่เป็นกลางทางคาร์บอน รายละเอียดโลกปัจจุบันทำให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมมาก การท่องเที่ยวโดยไทยต้องเน้นการพัฒนาท่องเที่ยวสีเขียว เช่น ลดการใช้พลาสติกแบบใช้ครั้งเดียว สนับสนุนเดินทางโดยขนส่งสาธารณะหรือจักรยาน ส่งเสริมโรงแรม รีสอร์ทที่ใช้พนักงานทำความสะอาด เปิดเส้นทางท่องเที่ยวธรรมชาติที่เน้นการอนุรักษ์ เป้าหมายทำให้ไทยเป็นท่องเที่ยวที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม และดึงดูดนักท่องเที่ยวรุ่นใหม่ที่ทำให้ความสำคัญกับความยั่งยืน สิบเจ็ด การผลักดันวินัยและนวัตกรรมเพื่อการท่องเที่ยวเชิงพลัง การใช้ เอ อาร์ วี อาร์ เอ็น อี ที เชื่อมโยงกับประสบการณ์ท่องท่องเที่ยว ออกแบบเส้นทางท่องเที่ยวด้วย บี ดาต้า เพื่อตอบโจทย์พฤติกรรมของนักท่องเที่ยว เป้าหมายเพื่อความทันสมัย เพื่อความสมัยให้ Soft Power ทู ทัวริซึมไทยพึ่งเอกลักษณ์เดิมเท่านั้น แต่ต่อยอดด้วยนวัตกรรม สิบแปด การสร้างเสริม การเสริมสร้างความปลอดภัยและมาตรการท่องเที่ยวรายละเอียดเพื่อให้นักท่องเที่ยวมั่นใจต้องมีมาตรการ เช่น ระบบประกันภัยการท่องเที่ยว มามาตรฐานอาหาร ความสะอาด ศูนย์ช่วยเหลือนักท่องเที่ยวตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การพัฒนาท่องเที่ยวโฮมสเตย์ โรงแรมและอาหารได้มาตรฐานสากล เป้าหมายป้องกันปัญหาก็อาจจะเกิดผลกระทบชื่อเสียงประเทศและทำให้ไทยเป็นปลายทางแห่งความไว้วางใจ การสร้างความแตกต่าง ยู พี วี ของการท่องเที่ยว รายละเอียดประเทศไทยต้องหาจุดขายที่คู่แข่งต่างๆ เช่น รอยยิ้มและมิตรภาพของคนไทย การสร้างแบรนด์เป็นดินแดนแห่งรอยยิ้มที่แท้จริง ประเพณีสงกรานต์และลอยกระทงยกระดับให้เป็นเทศกาลที่ระดับโลก อาหารใช้เป็น Soft Power สไตล์ Soft Power ที่เข้าถึงง่าย มวยไทยและสุขภาพแบบองค์รวมทำให้ไทยเป็นจุดมุ่งหมายด้วย
สี่ พัฒนาและส่งออกทรัพยากรมนุษย์ด้านวัฒนธรรม หนึ่ง การส่งเสริมศิลปินไทยให้สามารถเข้าสู่เวทีโลก เช่น การฝึกภาษา การตลาด แบรนดิ้ง สอง จัดทุนเรียนรู้วัฒนธรรมไทยในต่างประเทศ เช่น ตั้งศูนย์ภาษาศิลปะไทยในเมืองทั่วโลก สาม จัดอบรมนักการทูตวัฒนธรรมที่สามารถทำงานเชิงวัฒนธรรมอย่างมีกลยุทธ์ ห้า ยกระดับการสื่อสารภาพลักษณ์ประเทศ หนึ่ง สื่อสารประชาสัมพันธ์ไทย เช่น สารคดี ละครศัพท์นานาชาติ สอง จัดทำเว็บไซต์แบบครบวงจรเพื่อรวมฐานข้อมูลวัฒนธรรม กิจกรรมการท่องเที่ยว สาม ใช้โซใช้โซเชียลมีเดียเผยแพร่เนื้อหาวัฒนธรรมไทยสู่กลุ่มเป้าหมายทั่วโลก เช่น ติ๊กต็อก ยูทูบเบอร์ สอง เพื่อการศึกษารูปแบบการทำนโยบายการส่งเสริมการท่องเที่ยว การท่องเที่ยวเป็นถือเป็นหนึ่งในกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของหลายประเทศ รวมถึงประเทศไทย ที่พึ่งพารายได้จากการท่องเที่ยวในสัดส่วนสูง การแข่งขันระหว่างประเทศเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวที่มีความเข้มข้นมากขึ้น อำนาจและมุนจึงถูกหยิบมาเป็นกลยุทธ์หลักในการสร้างความโดดเด่นและความแตกต่างจากคู่แข่ง โดยเน้นการนำเสนอคุณค่าทางวัฒนธรรม วิถีชีวิต ค่านิยม และความคิดสร้างสรรค์ แทนการใช้วิธีการโฆษณาเชิงพาณิชย์เพียงอย่างเดียว ในการท่องเที่ยวไม่เพียงช่วยสร้างรายได้ทางเศรษฐกิจ แต่ยังมีบทบาทสำคัญต่อการสร้างภาพลักษณ์ของประเทศ ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ และความภาคภูมิใจของคนในชาติ บทความนี้มุ่งถึงการศึกษารูปแบบการดำเนินนโยบายส่งเสริมการท่องเที่ยว โดยอ้างอิงทฤษฎีทั้งแนวปฏิบัติและแนวกรณีศึกษาเปรียบเทียบต่างประเทศ พร้อมนำเสนอแนวทางเชิงนโยบายที่ประเทศไทยสามารถนำไปปรับใช้ได้ ความหมายและการพัฒนา แนวคิดถูกเสนอโดยนักวิชาการด้านเศรษฐศาสตร์ชาวอเมริกัน ผู้ชี้ให้เห็นว่าอำนาจไม่จำเป็นต้องมีต้องมาจากบังคับหรือกองกำลัง แต่สามารถเกิดจากความน่าดึงดูดใจทางทางวัฒนธรรม ค่านิยม และนโยบายต่างประเทศที่ได้รับความยอมรับ แตกต่างจากที่ใช้กำลังทหารหรือเศรษฐกิจมาบังคับ ให้ใช้การดึงดูดใจ สร้างความประทับใจและแรงบันดาลใจ
เพื่อศึกษาผลกระทบของนโยบายการส่งเสริมการท่องเที่ยวที่ส่งผลต่อเศรษฐกิจไทย ผลกระทบทางบวก การกระตุ้นการเติบโตทางเศรษฐกิจ ภาคการท่องเที่ยวเป็นหนึ่งในเครื่องยนต์หลักของเศรษฐกิจไทย คิดเป็นประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ก่อนสถานการณ์โควิด สิบเก้า เมื่อรัฐบาลประเมินนโยบายการท่องเที่ยว เช่น เปิดประเทศ ยกเว้นค่าธรรมเนียมวีซ่า จัดเทศกาลใหญ่ระดับโลก หรือใช้ Soft Power เช่น ผลักดันอาหารไทย มวยไทย และวัฒนธรรมไทยสู่เวทีโลก ทำให้เป็นจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติเพิ่มขึ้น ตัวอย่างเช่น ปี สองพันยี่สิบสาม หลังเปิดประเทศ ไทยมีนักท่องเที่ยวต่างชาติมากกว่า ยี่สิบแปด ล้านคน ทำให้เกิดรายได้มากกว่า หนึ่งจุดสอง ล้านล้านบาท ส่งผลโดยตรงต่อการขยายของ จี ดี พี เงินตราต่างประเทศช่วยเสริมดุลการชำระเงิน และทำให้เงินบาทมีเสถียรภาพมากขึ้น การกระจายรายได้สู่ท้องถิ่น นโยบายพัฒนาการท่องเที่ยวชุมชน และทำให้แหล่งท่องเที่ยวในต่างจังหวัดได้รับการโปรโมตและน่าดึงดูดนักท่องเที่ยว ข้อมูลจากกระทรวงแรงงานระบุว่า กว่า หก ล้านตำแหน่งงานในไทยเกี่ยวข้องโดยตรงหรือโดยอ้อมกับภาคการท่องเที่ยว นโยบาย Soft Power ที่ผลักดันวัฒนธรรมไทย อย่างอาชีพใหม่ๆ เช่น ครีเอเตอร์ด้านอาหารไทย นักออกแบบเทศกาลวัฒนธรรม ผู้ผลิตคอนเทนต์ท่องเที่ยว การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน รัฐบาลใช้งบประมาณจากการได้จากนักท่องเที่ยวมาลงทุนพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน เช่น สนามบินนานาชาติ สุวรรณภูมิภูเก็ตเชียงใหม่ ระบบขนส่งมวลชน รถไฟฟ้า รถไฟฟ้าความเร็วสูง สินค้าโอท็อปและวัฒนธรรมท้องถิ่น เช่น ผ้าทอพื้นเมือง อาหารท้องถิ่น และกิจกรรมเชิงวัฒนธรรม ได้รับความนิยมอย่างมากขึ้น ส่งผลให้ชุมชนมีรายได้เพิ่มขึ้น ลดปัญหาการกระจุกตัวของรายได้เฉพาะในเมืองใหญ่ การจ้างงานและโอกาสทางอาชีพ ภาคท่องเที่ยวและบริการเป็นแหล่งสร้างงานที่สำคัญ ครอบคลุมหลากหลายอาชีพ เช่น พนักงานโรงแรม มัคคุเทศก์ คนขับรถรับจ้าง ประกอบด้วย การทำร้านอาหารและธุรกิจบันเทิง ข้อมูลจากกระทรวงแรงงานระบุว่า กว่า หก ล้านตำแหน่งงานในไทยเกี่ยวข้องโดยตรงหรือโดยอ้อมกับภาคการท่องเที่ยว นโยบาย Soft Power ที่ผลักดันวัฒนธรรมไทยอย่างอาชีพใหม่ๆ เช่น ครีเอเตอร์ด้านอาหารไทย นักออกแบบเทศกาลวัฒนธรรม ผู้ผลิตคอนเทนต์ท่องเที่ยว การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน รัฐบาลใช้งบประมาณจากการได้จากนักท่องเที่ยวมาลงทุนพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน เช่น สนามบินนานาชาติ สุวรรณภูมิภูเก็ตเชียงใหม่ ระบบขนส่งมวลชน รถไฟฟ้า รถไฟฟ้าความเร็วสูง สินค้าโอท็อปและวัฒนธรรมท้องถิ่น เช่น ผ้าทอพื้นเมือง อาหารท้องถิ่น และกิจกรรมเชิงวัฒนธรรม ได้รับความนิยมอย่างมากขึ้น ส่งผลให้ชุมชนมีรายได้เพิ่มขึ้น ลดปัญหาการกระจุกตัวของรายได้เฉพาะในเมืองใหญ่ การจ้างงานและโอกาสทางอาชีพ ภาคท่องเที่ยวและบริการเป็นแหล่งสร้างงานที่สำคัญ ครอบคลุมหลากหลายอาชีพ เช่น พนักงานโรงแรม มัคคุเทศก์ คนขับรถรับจ้าง ประกอบด้วย การทำร้านอาหารและธุรกิจบันเทิง